สักวันหนึ่งแล้วกัน แล้ววิกหน้าค่อยรักษา
ไม่แต่ก่อนหน้านี้ไปกินปลาเผากันมาแล้วนะ คนเราตัวหนึ่ง
แล้วก็กลางวันเขาก็โดนไอ้นาชาลีไปแล้ว เนี่ยแล้วกินแบบ เขาก็ไปเดินที่เมกะบางนา มันขึ้นมาอย่างเยอะมากเลย
ได้แล้วครับ
แสบไปหมดเลย แต่ก็อดไม่ได้
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น บราวนี่
ครูกองเหรอ
ไม่ใช่
ของครูสาว
หน้าอย่างฉันเหรอแกดูดิ
แต่ครูกองก็มาตอนนู้นไง
อ๋อนู้นดุน ก็กินไปแล้วไม่ใช่เหรอของซูบีอ่ะ แต่ใครอยากจะไปเล่นอยากจะไปเล่นไม่ใช่
น่าอร่อย
ออกไปสิ่งแรกอยากทำอะไร เบนอะ
อยากเล่นหนัง
เฮ้ยเอาแบบที่ออกไป
เอาออกไปแล้วทำได้เลย
อยาก
ได้ที่ตัวเอง
ห้องอยู่ของกู หาคอนโดอยู่
นั่นเน่
อยากเล่นเป็นตัวประกอบ
ปกติเบนอยู่ต่างจังหวัดเลยเหรอ
ตัวเดิน
ไม่ครับคือเบนอยู่ที่กรุงเทพแหละครับแต่ว่าเบนมาแล้วห้องมันไม่ได้มีใครดูแลครับเราก็ไม่มีคือไม่ได้บอกใครไว้ว่าเบนลืมว่าแบบต้องบอกว่าต้องจ่ายค่าห้องด้วยหรืออะไรเงี้ยครับป่านนี้ก็ไม่รู้ เป็นไงบ้าง
ข้าวของอ่ะ
อะไรนะครับ
ข้าวของที่อยู่ข้างในห้องน่ะ
เขาน่าจะ
โยนมาแล้วมั้ง
ไว้
ไปตี
พี่บอกเบนก็ไม่ได้บอกใครไว้เลย
ตอนนี้มาเลย
แม่รู้ครับแต่ว่าปกติแล้วแม่ไม่ได้ให้ค่าไม่ได้จ่ายให้อยู่แล้ว
กองมากขึ้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ตัวกองผมอยู่บ้านกองไหม
ข้าวของก็ยัง
เดี๋ยวชวนมาริวไปอยู่ด้วย
ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับส่วนใหญ่ของมิ้นอยู่ต่างจังหวัด
เมื่อวานนี้ฟินนะเนี่ย
ออกไปอย่างแรกอยากทำอะไร ออกไปอย่างแรกอยากทำอะไรที่สุด หมายถึงแบบ
ฟินเลยครับ
เชียงใหม่ ที่ถึงบ้านเนี้ยเหรอ
ที่ถึงบรรยากาศที่เชียงใหม่ครับ
เออแต่เชียงใหม่มันเป็น ภูมิประเทศที่น่าคิดถึง
ลูกไปดูนะครับเขาต้องอยู่ด้วยกันตลอด
ใคร
อะไรมันอะไรบินอะไร
ครับทำไมเขาต้องอยู่ด้วยกันตลอดเลย สารแหน่สารแหน่นะลูกคนนี้
อันนี้อะไร
นี่ยังดีนะคุณหมอ ไม่งั้นแต่ก่อนเนี่ยพูดหมดแล้ว
พูดหมด พวงเลย
อยู่ด้วยกันเนี่ย
นี่เป็น
ถาม
เป็นเวอร์ชันที่ดีลงมาหน่อยคือถามคนข้างๆ
ดีอร่อยอ่ะ ส้มตำอร่อยมาก
ลาบก็อร่อยส้มตำก็อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
จริง
เด็กคนนี้โชคดีเนาะคุณหมอเนาะ ไม่กินแต่ของอร่อย
ใช่เตรียม แล้วมีครู มาสอน
ทุกอย่างดีไปหมด
รีบกินอะไรมาไม่รู้
จริง จริง ลาบแซลมอน
ถอนหมด
ทางที่ดี
ก็ทำจริงๆนะ
อยากกินเหลือง
ก็เห็นก็
แม็กไล่นั่นหนักไหมแต่กลัว
อ๋อ คิว ความจำไง
กินทุกที่ขมทุกที่
เหรอ
มันสั่งเสร็จกินยากนะ
ไม่ขมอ่ะ
ลาก ลากต้องพี่ก้อย
ไม่กินส้ม เป็นบ่อยมากครับอาการนี้ไม่มีช้อนในบ้าน
อย่างอร่อยเลยใช่ไหมล่ะ
เขาน่าสงสาร
เอาหมูใหญ่เขาทำดูดีนะ
ใช่
เดี๋ยวครับ
มันจะนิ่ม
แบบตุ๊บแบบตุ๊บ
เลยพวกเรา จัดไปปุ๊บนะ
ตอนนี้มีช้อนยัง
กลับแบบคำเดียวเลย
หมด
แต่แบบไม่พยายาม
ไก่ก็ดีอ่ะ ดี
มันก็พยายามให้ออกมาดี
กันนาชาลีรสค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกอย่างค่ะ ออกแล้วนัดกันไปทาน
สักคำไม่กิน เห็นกินเค้กนิดนึง
แล้ววันนี้เจ้าของมาเองนะเจ้าของมาตัดสดเลยแบบรถ
เดี๋ยวมีต่อเดี๋ยวมีต่อ
นอนกี่ชั่วโมงเมื่อคืนเนี้ย
ครูคนที่ดูไม่มีอะไรที่สุดก็เนี่ย เออน่ารักออก
เก่งนะ
ดีมีคนพูดถึง
ทำหน้าทำไม
เราไปเจอบอสนะบอสจิกขาปุ๊บ โชว์เลย
โอ้ฉีกขาได้เยอะขึ้นมากแบบตรง
เดี๋ยวเสร็จแล้วจะไป
บอสก็บอสสาย stretching
ชอบ stretching ครับชอบ ตอนแรกไม่ชอบเลย ง่วงนอน แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าอยากทำเพราะอยากทำได้
มันจะยิ่งได้มากขึ้นเรื่อยๆดีดีครับ
ครับ เดี๋ยวอยู่บ้านก็ให้แม่ช่วยกด
ช่วยยืดแม่ด้วยสิ
ก็ไม่กิน
นะครับยืดด้วย
โอ้แม่ผมเรียนโยคะอยู่
โอ้
ผมคิดเลยแม่ไปแล้วแม่กลับมาทีไรแม่เขาจะลมขึ้นตลอด นอนไม่ไหวนอนอืดก็เป็นเล่นโยคะแบบมีสมุนไพรโยคะร้อนอะไรเงี้ย
โยคะร้อน
แล้วแม่ก็แบบโอ้โหไม่ไหว คลาสเริ่ม6:30เขาจะไปทุ่มหนึ่ง บอกว่าจะได้เหลือเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง เข้าใจอย่างครับว่า
จะไม่ไหว
ขี้เกียจของลูกมาจากใคร เหมือนแม่เป๊ะ
ถามแบบว่า
ต้องต้องต้อง ต้องต้องต้อง
อย่ามาสิ ตอนนี้กินไก่หมดแล้วยังคะ
มาเลย2 ชิ้นก็ได้ ครูอ้ามาแล้วค่ะ50 บาท มีอยู่3 2 1
พวกนี้ไม่ได้จับเงินกันมา3 เดือน เดี๋ยวเอาไปก็จับเป็นเงินล้านเลยเนาะ ไม่ได้มีจับตังค์เลยค่ะ3 เดือนไม่ได้มีตังค์อยู่ในครอบครอง
อ้วนนะครับ
ออกไปก็จับเป็นล้านเลยเนาะ
ผมว่าครูหยิบเองดีกว่า ครูเอ๋พูดขนาดนี้
โอ้ยพูดเล่นเราต้องทำคนเอง
มาริว ไว้2 ชิ้นเลย
อันนี้ดีมาก
ที่ย่อย
เอาไปเลยเอาคุณจะกินหมดเชื่อผมเลย
อันนี้ก็อร่อยนะครับไม่กินหรอครับ ไม่ค่อยกินแล้วครับ
อยากกินไก่
มันไม่ค่อย
คุกกี้กูเต่ายังอร่อย
นะ
ไหนๆแล้ว
คุกกี้นิ่ม
ลาบแซลมอนมาด้วย
ได้เลย
เอาคุกกี้กรอบอะไปตากลม มันจะกลายเป็นคุกกี้นิ่ม
ไหนๆแล้ว
ว่ามันคนกินเก่ง
จริงเหรอ
ดีนะไม่อ้วนเก่ง กินแล้วไม่อ้วนดี
ชอบกินหนมด้วย
เอาอะไรอีกไหมครับ
ว่าแล้วต้องเติม
กินข้าวอีกไหม
ใช้พลังงานเยอะก็ไม่เป็นไร
เราชอบมัสมั่น
มัสมั่นอร่อย ให้มัสมั่นป่ะ
แต่ทำไมตอนนี้อร่อย
ใช่
ที่ถ่ายไก่ถ่ายมันดูอ้วนเลย
ผมทุกอย่างผมทุกอย่าง
ชีวิตผัก
ก็ต้องลดไปกิน
ชีวิตผักกินอย่างนี้ จะดียังไง
ไม่ได้แต่งหน้าด้วยป่ะ
กินตอนตีเท่านี้
มันเหมือนกับว่าไม่ได้ตีกรอบ
คืออะไร
คืออะไร
กินดึก
อ้วน
อุ้ยนี่มีแบบ
ตัวอ้วน
เบน
ใช่โอ้ my god no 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 ถ้าเริ่มปั๊บตรงนั้นไม่พอ
ไอ้ที่เราเสร็จแล้วไปเลยซ้อมบทก่อน
ที่นี่ผมรู้แย่มาก
ไปซ้อมบท
ไม่
คือกินกับยา
เหลือใครวะ
ซ้อมบท
เสร็จแล้วไปซ้อมบท
คือไม่ใช่กินไปกี่ชิ้น
อะไร ห้าอะไร ฮะ
เสร็จเมื่อไหร่ก็
ทำเป็นปฏิเสธไม่กินไม่กินที่ไหนได้ขอโทษนะหนู
ข้าวเปล่า
ไม่กิน
ข้าวเปล่า
เข้าไปกับตัว
แล้วเมื่อไหร่ครูจะเข้า
ไม่กินแป้งตับโดนัทจ้า
ให้ครูเข้าห้องแดน
แกพร้อมเมื่อไหร่
ผมก็ต้องเอาเขาไปในห้องแดน
แป้งก็กับข้าวจานละ
เอาไปเตรียมไว้ทุกอย่างให้พร้อม แล้วคุณพร้อมเมื่อไหร่ก็มาเรียก
อะไรเบนนินทาอะไร
เตรียมเขาไปห้องแดนเลย
บอกแล้วแป้งไม่กิน
เดี๋ยวเขามากิน
แต่โดนัทห้าเมื่อวาน คืออะไรไม่เข้าใจ
คุกกี้ก่อนนะเมื่อกี้นี้
ไม่เป็นไรค่ะคนกันได้ พี่ก้องเป็นแบบเป็นได้หมด โบ๊ท
โบ๊ทอยู่นู่น
เนี่ยโบ๊ทด้วย
จิ้มสองทีแปะดูนี่
ยังจะไม่หยุด
นั่งเรียกพี่สิ
อะไรล่ะ
ไม่เป็นไร
ลาบก่อน
ต้องควรจะอิ่มหรือยัง
เราแบบว่า
เดี๋ยวไม่กินอันนั้นหนูเอา ตักทำไมเนี่ยตักทำไม
ตักกินไส้มัน เอาพุ่งเล็กไส้มันแล้วเนี่ยแต่ว่าข้างนอกไม่กิน
กินอร่อย
คือเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เอา
กูก็กินเปิดไปแล้ว
เอามา
กินให้อิ่มกันนะเด็กๆเนาะอย่าไปหิว
คงไม่ไหว
พี่เจทานบราวนี่ยังนี่เหมือนเป็นในหน้าขายบราวนี่
หวานใช่ไหมเหมือนกินซุป
อันนี้ก็อร่อย
จริงคุณทำขายจะเจ๊งหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามันใช้วัตถุดิบเยอะ
สนุกเข้าไว้ลูก
กระบะแตกกระบะแตกโอ้
ใส่มากเลย
โอ้ย
ไป อย่าบอกก็แล้ว
เสียงคือ
ดูดีงาม
อ้าว แกจะไม่วอร์มบ้างเลยนี่ แกจะฟังนี่แกจะฟัง
เมื่อกี้เห็นเขาจะหมดแล้วครับเดินใหม่ทียังไปไกล นี่ ใช่ผมเคยเห็นครูปิงละ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยจำได้ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด2 จาน
คะ
มีหลอกเรา
ไม่มีขึ้นต้นกับจบไม่ได้อ่ะ เอาแค่นี้พอไม่ขอ